สวัสดีครับ วันนี้เรามีเครื่องพ่นยา ของค่ายมิตซูแม็ก768 ของมิตซูแม็ก มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 0.6 ลิตรนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มทองเหลือง ปั๊มทองเหลือง อุปกรณ์ให้ไปตามนี้นะครับ และขนาดความจุถังนะครับ 25 ลิตร การพ่นพ่นได้ไกลถึง 6-7 เมตรนะครับ แรงดันน้ำอยู่ที่ 8 ลิตรต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมการทำงานของเขานะครับ เรามา ชมการทำงานของเจ้าเครื่องพ่นยา 768 มิตซูแม็ก 4 จังหวะกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้แรงสะใจนะครับ เงียบเงียบเหมือนไม่เหมือนสองจังหวะนะครับ เครื่องเงียบ ตอนนี้เห็นไหมครับจากสักครู่ที่เห็นก็ ความไกลของที่พ่นก็อยู่ที่ราวๆ6-7 เมตรนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อใน TikTok Shop หรือในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ